สวัสดีเช้าวันทำงานค่ะเช้านี้ของแม่เริ่มต้นขึ้นที่ 5:30ตามนาฬิกาปลุกเหมือนเดิมเลยนะคะคลิปนี้3นาทีกว่าเลยค่ะตั้งใจดูให้จบกันนะสำหรับใครที่ถามหาคลิปยาวมื้อเช้าของท่านเจ้านายวันนี้จะมีเป็นผัดกะเพราเครื่องในไก่ผัดหน่อไม้ฝรั่งแล้วก็พะโล้ของเก่าที่เหลือค่ะได้ตัดไก่มาแช่ตู้เย็นไว้ประมาณครึ่งโลค่ะเดี๋ยวจัดการผัดกะเพราแล้วเดี๋ยวจะห่อไปกินที่ทำงานด้วยเปลี่ยนเตาแล้วเรียบร้อยนะคะทุกคนขากลับมาใช้เตาแก๊สค่ะส่วนเตาถ่านก็ยังคงเก็บไว้นะคะเอาไว้นานๆทีใช้เอาค่ะหั่นเครื่องในไก่เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะใส่แป้งมันลงไปค่ะเดี๋ยวเราจะเอาไปล้างทำความสะอาดน้ำเปล่าสัก 2-3 น้ำนะคะเพื่อความกิ๊บเก๋ยูเรกาวันนี้อากาศดีมากเลยค่ะทุกคนฝนตกลงมาแต่เช้าเลยแอบตกใจเหมือนกันค่ะกลัวมันตกตอนเราจะเดินทางไปทำงานเนี่ยแหละตำพริกกับกระเทียมให้เรียบร้อยจากนั้นเราก็หิ้วกะละมังกระโดดข้ามฝั่งไปเลยค่ะไปเก็บใบกะเพราข้างบ้านเขาก็จัดเตรียมสถานที่ไว้ดิบดีเลยเห็นไหมจากหญ้ารกๆตอนนี้คือโล่งเตียนเลยค่ะล้างทำความสะอาดใบกะเพราเรียบร้อยแล้วก็มานั่งหน้าเตาแก๊สของเราเลยค่ะเปิดเตาตั้งกระทะเทน้ำมันลงไปจากนั้นก็ใส่พริกกับกระเทียมที่เราตำไว้ลงไปได้เลยค่ะก็ใส่เครื่องในไก่ลงไปทำการปรุงเครื่องตามใจชอบได้เลยนะคะผัดกะเพราเครื่องในไก่เนื้อไก่เนี่ยมันเป็นเนื้อสัตว์ที่สุกยากค่ะทุกคนดูดีๆหน่อยนะแล้วก็ต่อด้วยผัดหน่อไม้ฝรั่งเลยค่ะวันนี้เราจะไม่ใส่เนื้อสัตว์นะคะผัดเป็นน้ำมันหอยจากนั้นเราก็เอากาน้ำร้อนของเราขึ้นตั้งได้เลยค่ะเตรียมตัวชงกาแฟกันเช้านี้ก็ดูแปลกๆไปค่ะรู้สึกเคอะๆเขินๆหยิบแก้วใบผิดมาค่ะใบแรกแตกซะแล้วก็เลยเปลี่ยนถ่ายมาใส่แก้วนี้ลูกประจำเช้านี้การเตรียมสำรับอาหารก็รวดเร็วทันใจค่ะทุกคนขาแปลกใหม่ไปอีกแบบระหว่างนี้เวลายังเหลือก็นั่งจิบกาแฟชิวๆไปก่อนค่ะสักแป๊บก็นึกขึ้นได้พอดีว่าพวงข้าวโพดเมื่อวานเนี่ยมันขาดค่ะยางที่รัดไว้มันเปื่อยก็เลยเอาผ้าคีริ้วเนี่ยแหละค่ะใส่น้ำสบู่แล้วก็ถูๆแบบนี้เลยนะคะจากนั้นก็ตามด้วยผ้าหมาดเช็ดอีกทีค่ะทุกคนสะอาดเอี่ยมแล้วก็เอามาจับจุ่มๆรวมกันแบบนี้ค่ะใช้ยางมัดแล้วก็เอามาไว้ที่เดิมแล้วก็ไปต่อด้วยการทำความสะอาดบริเวณแค่ที่เราใช้หั่นอาหารกันเลยค่ะทุกคนไม่ว่าบ้านหรือว่าห้องครัวนะคะของเราจะสวยหรือไม่สวยสิ่งที่ต้องรักษาเลยคือความสะอาดค่ะทำให้มันสะอาดสะอ้านค่ะทุกคนสวยไม่สวยยังไงมันก็น่ามองวันนี้คุณหนูแดงเดินไปตามแม่ในครัวเลยค่ะไปทวงข้าวบอกว่าหิวข้าวแม่ได้ยินแบบนี้ก็รีบวิ่งเอาสำรับมาเสิร์ฟให้เลยค่ะและก่อนจะไปอาบน้ำค่ะจะไปแกะถุงสบู่มาเติมใส่แกลลอนไว้ที่เหลือก็จะไปแบ่งใส่ขวดเอาไปไว้อาบน้ำในห้องน้ำค่ะทุกคนตัวถ้าถามว่าแบบแกลลอนกับแบบถุงชอบแบบไหนมากกว่ากันส่วนตัวชอบแบบถุงนะคะเพราะว่ามันเป็นรุ่นแรกเลยที่ใช้งานเรียบร้อยแล้วก็วิ่งเข้าห้องน้ำอาบน้ำเสร็จก็มานั่งทาครีมมุมเดิมมุมเก่ามุมประจำของเราเลยค่ะปกตินะคะกล่องครีมกระปุกครีมเนี่ยจะวางเรี่ยราดมากแต่วันนี้มีลังวางเป็นระเบียบเรียบร้อยค่ะสามีของดิฉันเก็บให้กระปุกเก่ากระปุกใหม่หมดไม่หมดสามีดิฉันจับรวมกันรวมมั่วอีลุงตุงนางหมดเลยค่ะเดี๋ยวแต่งตัวทาครีมทาปากเสร็จเนี่ยก็จะทำคลิปสต็อกคลิปไว้ค่ะทุกคนก่อนจะไปทำงานเพราะว่าเวลายังเหลืออีกหลายนาทีเลยค่ะทุกนาทีเนี่ยช่วงเช้าแม่จะเก็บหมดทุกเม็ดค่ะจะไม่ปล่อยเวลาให้ล่วงเลยไปเลยสักนาทีก็ยังคงมีคำถามวนเข้ามานะคะว่าเคยมีวันไหนขี้เกียจแล้วไม่อยากลุกขึ้นมาทำบ้างไหมคะอาการเนี้ยมันเป็นอาการธรรมชาติของมนุษย์ค่ะมีมาบ่อยมากแต่ว่ากดลงได้ค่ะแลแรกๆมันอาจจะยากค่ะ
กัน ค่ะ ค่ะ
พยายามกดมันหน่อย แต่ต่อไปนะมันจะเป็นสิ่งที่ง่ายสำหรับเรามากๆเพราะว่าตัวเราเองเนี่ยอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้น
เพราะ
ระเบียบวินัยและหน้าที่มันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆค่ะเสร็จสิ้นภารกิจช่วงเช้าในบ้านไปต่องานประจำกันต่อค่ะ
ค่ะ